สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ
พ่อเปานะคะ มาหาลุงช่าง
ยูทูบเบอร์เนาะ
มาทำอะไร
มาทำอะไร
มาทำอะไร ถามใคร
ถามลุงช่าง
เออ
มันที่โลนเบอร์มันที่โลนเนี่ยเบอร์
เห็นใจเห็นใจคนเฝ้านาหน่อยลุง
มันที่โลนเบอร์
เหรอ
มาเนี่ยโอเค
บอก
คนเฝ้านายังไม่ได้คลิปกับเขาเลย
คนเฝ้านายังไม่ได้คลิป ขอได้คลิปหน่อย
เอาก็ถ่ายดินถ่ายดอนไปหมดนั่นแล้ว
ให้ลุงนะอ่านภาษาอังกฤษนะพ่อนี่อ่านไม่ได้ก็
เจ้าก็ไปถ่ายก่อนเห็น
เออค่อยอ่านบ่เป็นเด้อ
ถ่าย
ลุงอ่านในภาษาอังกฤษซื้อแล้วนะ
ภาษาอังกฤษ
ชื่อภาษาอังกฤษบ่เฮ้ย
คุณ ลีลาวดี
เออ
เออเพิ่นอ่านไม่เป็นเพิ่นตกอังกฤษ
เรวดีค่อยว่าลีลาวดี
ลีลาวดี
เอามอบ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่าหม้อแปลงช่วยลุงช่าง คนที่ซื้อล็อกเจ็ด
ล็อกเจ็ดเจ้าของล็อกเจ็ดชื่อ
อ๋อ
เจ้าของล็อกเจ็ด
คุณลีลาวดีเหรอครับ
ครับ
ครับ
อืม
คนชื่อล็อกเจ็ดนะคะ
แล้ว ล็อกเจ็ดนี่ก็ถมด้วยใช่ไหม ปรับสภาพเลยเนาะ
ปรับเดี๋ยว
โอเค
ก็ว่าจะถมอยู่แต่ว่ามันมาเข้าได้หรือเปล่าคะรถ
ก็โอเคครับเข้าใจ
เดี๋ยวต่อเนื่องให้คิวเขาเสร็จก่อน
ได้
แล้วจะว่าแย่งคิวอีก
ครับ
นี
ค่าเสาไฟนะ
่
เราเป็นน้องต้องให้เกียรติ
คะ
แจ้งเลยครับจำนวนเท่าไหร่
พี่ จำนวน 10,000 บาทครับ
ดูในคลิป ครับ
ช่วยหม้อแปลง
ช่วยหม้อแปลง
ครับผม
แล้วแต่
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณคุณ
ก็
บางทีโอกาสหน้าแกจะได้มาอยู่แกว่า
ขอบ ครับผม ก็ขอบพระคุณคุณลีลาวดีนะครับตาม โปรไฟล์ที่ ไลน์บอก อาจจะเป็นไลน์นะครับที่ผู้ใหญ่นิ่มมีนะครับ
ใช่
ก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านนะครับเป็นอย่างสูงนะครับ
นับ เบิ่งเด้อบางทีมันติดเล็บเด้อ
ที่มอบ เงินจำนวน 10,000 บาทนะครับเพื่อที่จะ นำแสงสว่างเข้ามาที่วังปู่ปาริจิตนะครับ ก็ ถ้ามีโอกาสเนาะท่านก็คงจะได้มาพักที่นี่มาทำ บ้านพักที่นี่นะครับ
มกรากุมภาแกจะมา
ไฟฟ้า ที่เรานำเข้ามาเนี่ยก็คือ250 kV นะครับสามารถใช้ในพื้นที่ได้เต็มที่นะครับ ก็ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดหวังสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะครับ ขอบคุณพ่อออฟแม่ออฟด้วยนะครับ
เดี๋ยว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 รอย่าด้วยครับ
ที่เป็นสะพานให้
เออมา
นี่นะคะมาถึงโรงเรียนสรศรีแล้วนะคะ นายช่างใหญ่แล้วก็ทีม YouTube นะคะ ก็จะมามอบขนม นางเล็ด
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ
ให้กับโรงเรียนสรศรีนะคะ
สวัสดีนะคะอยู่กับช่องย่าที่กกอกนะคะ
อุ้ย อะไรเนี่ยทำไมสวยจังเลยเสือ อุ้ยน่ารักจังชื่ออะไรเนี่ย อุ้ย
มาที่ไหนเนี่ย
สบายดีนะ นักเรียนทั้งหมด นะครับซึ่งประกอบไปด้วยคุณพ่ออนุวัฒน์และก็ท่านคุณลุงพลนะครับเป็น มามอบสิ่งดีๆให้กับพวกเราตรงนี้นำทีมโดยนะครับท่านผู้ใหญ่วานิชนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่8ของเรานะครับในวันนี้เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ใหญ่ พูดคุยถึง วัตถุประสงค์ของวันนี้สักหน่อยครับผม
ขอสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ ลุงพลนะครับ จะนำขนมมามอบให้กับเด็กๆนะครับ วันนี้ ดีใจไหมครับ ใช้เสียงค่อยยังเสียงดังกว่านี้ไม่ได้ดีใจไหมครับ สุดยอดเลยครับสุดยอดเลย ครับก็คือเนี่ยเป็นขนมจากลุงพลนะครับจะมามอบให้เด็กๆไว้รับประทานกันนะครับ นักเรียนทุกคนสวัสดีลุงพลก่อนเลยลูก ขอเชิญพบปะกับพ่อ
นักเรียนทุกคนสวัสดีป้าแตน สวัสดีเห็นป้าแตนไหม คนไหนเนาะที่มีคนไหนเนาะป้าแตนคนไหนป้าแตนเชิญทางหน้าเวทีหน่อย นะครับก็ขอสวัสดีนักเรียนทุกคน เนาะ ยังจะสวัสดีเหรอป้าแตน ไม่ต้องพูดบ่อยๆว่าป้าแตนสวยค่ะแล้วจะมีของดีๆ
สวัสดีค่ะ
คนไหนคนไหนคนไหน
เกือบต่อคุณป้าไม่ได้บอกคุณครูแค่คุณป้า
คุณป้าเอา
เกือบ
สวัสดีค่ะคุณป้า
โอ้นี่ได้ ก็ เป็น เรื่องที่ดีเนาะวันนี้เราไปวัดบ้านโรงเรียนรพ.สต.
โรงพยาบาล
โรงพยาบาล
ไปหมดเลย
ไปหมดเลยวันนี้ไปหมดเลยวันนี้เดี๋ยวนี้มีขนมมามอบให้ด้วย นะขนมข้าวแตนนะคะขนมข้าวแตน
ขนมข้าวแตนนี่
ใช่ข้าวแตน แล้ว เคยกินไหมเคยกินอยู่บ่ เคย ธรรมดาก็แบบแต่เป็นผู้เฒ่าผู้แก่นะชอบกินเดี๋ยวนี้ก็เด็กๆก็กินได้
ครับ
วันนี้ลูกชายโทรมา ก็เป็นความรู้สึกที่ว่าเราทุกคนเนี่ยก็ต่างมีลูกนะคะ มีลูกอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่อยากจะให้น้องๆเด็กนักเรียนเนี่ยได้มี อุปกรณ์การ ส่งเสริมการเรียนที่มันดีขึ้นนะคะ เราก็จะ คือเรารักลูกเรายังไงเราก็เชื่อว่า ผู้ปกครองแต่ละคนก็รักลูกอย่างนั้น ถ้าเรามีโอกาสเราก็อยากให้น้องๆหนูๆเนี่ยได้ รับ โอกาสดีๆ ที่เราสามารถจะมอบให้ได้ เราก็เต็มที่เหมือนกัน วันนี้ก็รู้สึกดีด้วยมอบขนมด้วย แล้วก็ ก่อนหน้านี้ก็ อะไรนะ คอมพิวเตอร์ใช่ไหม เพื่อจะพัฒนาน้องๆหนูๆได้ไป เรียนที่ สูงๆขึ้นนะคะ ก็เป็น ความรู้ขั้นพื้นฐานไป วันนี้ก็ดีใจมากๆเลย โอเค
ผมให้ตั้งแต่เร็ว
นะครับ เดี๋ยวเล่นกับเด็กๆก่อนเนาะ
ครับ
นะครับ นักเรียนสวัสดีลุงพลหรือยังครับ
อ้าว
นักเรียน เอาอีกทีนึง นับ1 2 3แล้วบอกว่าสวัสดีค่ะลุงพลได้ไหม คุณลุงพลด้วย ครับ เดี๋ยวให้ลุงพลได้พูดคุยกับหนูๆน้องๆที่น่ารัก น่ารักไหมครับ หนูหนูน่ารักไหม น่ารักน่ารักไหมครับ หล่อไหม นี่เดี๋ยวคุยกับลุงพลนะ
ครับวันนี้ก็ สวัสดีนักเรียนทุกท่าน ทุกคนนะทุกคนแล้วก็ จะว่ายังไง ก็ต้อง ครับ ก็ต้องขอบคุณท่านผอ.นะครับแล้วก็คณะครูนะครับที่ให้การต้อนรับนะครับผู้ใหญ่ วานิชด้วยนะครับ ที่ให้เราได้มาเยี่ยมชม โรงเรียนวัดสารสีนะครับวันนี้ลุงพลก็มี ขนม นะมาฝากเด็กๆนะครับ ก็ให้ ทุกคนเนาะได้ทานขนมกันนะครับก็ แนะนำให้ทานให้หมดไวๆกลัวมันจะ ไม่อร่อย นะเพราะเป็นขนมที่ทอดกรอบแล้วนะครับ เป็นขนมที่ทอดกรอบ ถ้าเปิดแล้วก็กินให้หมดนะลูกนะ
ถ้าอิ่มแล้วก็กินอีกนะลูก
ก็เป็นขนมบ้านๆเราสามารถทานได้ทุกคน นะครับก็วันนี้ก็ขอบคุณท่านผอ. และก็ผู้ใหญ่วานิชนะครับแล้วก็คณะคุณครูทุกท่านนะครับที่ ได้ให้โอกาสเราเข้ามานะครับก็เดี๋ยวเราจะไปดูเนาะ ดูอะไร
นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝาก FC ไว้เพียง
ไม่เป็นใจแล้ว แบตก็จะหมดนะครับ